แต่เราก็จะลองอีกสูตรเด็ดหนึ่งก็คือ เราจะใส่ผงนัวลงไปด้วยค่ะ เออ
พี่น้องตะกร้าหมาก ทำอาหาร EP 10
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องตะกร้าหมากวันนี้เรามาอีกแล้ว วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เราไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เราอยากทำเนาะพอดีเราไปได้ไข่เป็ดมา ไข่เป็ดได้เยอะมากเราซื้อมา1แผง แผงหนึ่งนี่150 บาท เป็นของเกษตรกรชาวบ้านนะเขาบอกว่าเขาเก็บใหม่ทุกวันเนาะแต่เราเอามาหลายวันแล้วแหละ2-3 วันได้แล้วแล้วคิดว่าเรากินไม่หมดกันแน่ๆเพราะเรากินไข่ซื้อมาเป็นแผงก็ไม่เคยกินหมดแต่ก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมให้มันเยอะแยะเนาะเราวันนี้เราก็เลยเห็นอุปกรณ์แล้วใช่ไหมนี่เกลือค่ะ เราจะมาดองไข่เค็มทำไข่เค็มให้กินได้ภายใน5วัน โดยวิธีง่ายๆมีแค่เกลือกับน้ำส้มสายชูเราไปทำกันเลยค่ะ มาเลย อันดับแรกเราไปล้างไข่มาแล้วนะ ไปล้างไข่มาแล้วแล้วทีนี้เกลือเราอะ เป็นเกลือเม็ด ก็ต้องลำบากอีกนะคะแต่ก่อนที่จะเป็นเกลือเม็ด ก่อนที่จะมาตำเกลือเม็ดเราจะเอาไข่ใส่หม้อไว้อย่างนี้เนาะนี่น้ำส้มสายชู เราจะดองน้ำเราจะแช่น้ำส้มสายชูไว้ก่อน5 นาทีเพื่อให้เปลือกไข่มันบาง จะหมด นี่ เลย นะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้5 นาที เพราะว่าเปลือกไข่เป็ดมันจะหนาเนาะเราต้องแช่ไว้ก่อน ไม่ท่วมนะแล้วค่อยกลับด้านอีกด้านหนึ่งเราก็จะมาตำเกลือ ตำยังไงให้มันแตกเนาะลำบากเนาะที่บ้านมีแต่เกลือเม็ดอย่างนี้เพราะว่าเราใช้ทำแกงเนาะเกลือแกงใส่เกลือแบบนี้มันจะอร่อยกว่าเกลือเป็นป่นๆอ่ะ สูตรนี้จะใช้เวลาแค่5 วันนะคะได้กิน ง่ายๆเลย ตามไปนะคะตำเกลือโอ้ เนี่ยตำเกลือ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะฝนมันแฉะฝนมันตก ตกตั้งแต่เมื่อคืนตก ไม่หยุดไม่หย่อน ตอนไม่ตกก็ไม่ตกเลย เราก็จะทำอีก มาเอาถ้วยแบบนี้ให้แม่อีกนะถ้วยพลาสติกอะ แล้วก็ไม่ได้กะนะว่าต้องได้เท่าไหร่แต่เราก็กะเพราะว่าเห็นสมควรว่า ต้องได้เกลือเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ต้องใส่เกลือเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราก็จะลองอีกสูตรเด็ดหนึ่งก็คือ เราจะใส่ผงนัวลงไปด้วยค่ะ สูตรนี้ไม่มีใครทำ แล้วเราก็จะลองใส่ดู ดูซิว่าไข่มันจะเป็นไข่เค็มอร่อยนัวหรือจะเป็นไข่เค็มเน่านะคะ ลองดู จะใส่ผงนัวลงไปเลยเพราะบ้านเราขาดไม่ได้เลย เรากินทีเป็นกิโลนะคะ อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ยิ่งใส่ยิ่งแซ่บ เอาผงนัวให้แม่หน่อยอยู่ไหนวะ มันอยู่ในกระป๋อง อยู่ข้างล่าง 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 นู่นที่แม่ไปทำกับข้าวตอนเย็น เอ้ย ตอนเที่ยง ตอนเช้า ขึ้นชื่อด้วยการไข่เค็มเราก็ต้องทำเกลือเยอะๆ แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวของเราที่ขาดไม่ได้ผสมลงไปในเกลือนิดหน่อยค่ะ เกลือก็จะประมาณนี้กับไข่ประมาณ 12 ลูก เราใช้ไข่ 12 ลูกนะคะ 12 ฟอง เอาช้อนให้หน่อย ช้อนพลาสติกก็ได้ลูก ใช้ทุกอย่างแม่ไม่ลูก แม่จะใช้แต่ลูก เกลือจะพอไหมวะ น่าจะพอ มันท่วมไข่เนาะ แต่ก็ถ้าเกิดใครมีเยอะก็เทให้มันท่วมไข่เลย นี่เราก็ไม่ได้ เราก็ต้องมากลับของมัน กลับอีกฝั่งหนึ่งลงนะคะ ให้เปลือกไข่มันอันนี้ออก เห็นไหม มันเริ่มเป็นเปลือก เปลือกเริ่มหลุดแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เปลือกเริ่มหลุดแล้ว ปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะเนี่ย มันจะทำให้เปลือก เจอเปลือกบางแล้วเนี่ย ใช่อีกฝั่งหนึ่ง ใส่ทิ้งไว้อีกนะคะ สักพักค่ะ พอก่อน นี่ เราก็เสร็จแล้วนะ เราก็มาดูไข่เรา มันเปลือกมันบางหมดละ เพราะคุณตากล้องก็จะขี้คร้านแต่ละลูก ย่างเข้ามาใกล้ๆแม่เนี่ย แล้วก็จะลูก วางไปเลย เอาอันนี้ออกให้หมด ทำเบาๆนะคะ สะอาดเลย แล้วก็มาวางไว้กับเกลือ นี่ไง มาดูกับแม่ดิ แล้วก็มาวางกับเกลือ วางกับเกลือไปเลย เกลือไป ติดไหม ติดเกลือสักที ทำไมเจ้าไม่ติดเกลือ เอามาวางไว้ในนี้ น้องหมาปลาดุกมันปวดเปล่า แล้วแม่เอาทีละลูก เริ่มแสบมือ ติดปะ เออ วางไว้ก่อน พามันลงไปเลยลูก ปลาดุก ปลาดุกโนโน ปลาดุกโนโนลูก ไปเลย ปลอกคอมันอยู่ไหนอะ ใส่กระปุกไว้อย่างนี้นะ เราก็อัดเกลือไปเลย แต่ไม่รู้จะกระปุกนี้จะใส่ได้ปะเนี่ย ใส่จะแตกปะ ปิดฝาได้ไหมลองทดสอบ ได้ เราก็จะเอาเกลือลงไปให้มัน หมักอย่างนี้ไว้5วันนะคะ เราจะมาทดสอบกันว่ามันจะเป็นไข่เค็มไหม อย่าให้เปื้อนแผ่นโซลาร์เซลล์พ่อนะน้องหมาก
ไม่ไม่อันนี้เลย
โอเคปิดไว้ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติ5วัน นี่ไข่เค็มเรา12ฟองมันจะเป็นไข่เค็มหรือเป็นไข่อะไรก็ไม่รู้ คอยดูเพราะเราใส่ผงนัวไปด้วย5วันมาเจอกันจ้ะ บ๊ายบาย นี่ได้ละ วันนี้ก็ครบ3วันเนาะ แต่มีคนบอกว่าไม่ต้องถึง5วันก็ได้ กินได้เหมือนเดิม นี่ไข่เค็มของเรา นี่เกลือล้วนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะแดง จะเค็ม จะเปรี้ยว จะเน่าหรือเปล่านะ เพราะเราใส่ผงชูรสไปด้วยเนาะ มา ตามมา นี่แกะเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกข้างล่างๆ นี่ก็เหมือนจะเค็ม แล้วลูกใต้ๆ สักฟอง โอ้
เค็มไหม
ไม่แน่ใจ
เค็มหอม
ในวันนี้ก็สงกรานต์เนาะ สงกรานต์วันแรก 13 เมษาก็ วันนี้ก็มาเปิดดูแล้วกันเดี๋ยว วันนี้ก็ 13 เมษายนนะคะ วันปีใหม่ไทย เราก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขกับวันเทศกาลนี้นะคะ ขอให้แบบไปพบปะญาติพี่น้องครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะ อย่างมีความสุขสวัสดี มีเงินมีทองไหลมาเทมาโชคดีทุกคนนะคะที่ติดตามช่องเราค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนแป๊บนึงปิดก่อน เราจะมาตอกก่อนนะว่าไข่มันจะเป็นยังไง อันนี้ไข่ดิบเรายังไม่ต้มนะ เช็คเช็คเทสว้าว แดงเป็นก้อนเลยนะ แต่ยังไม่แข็งเท่าไหร่แต่ก็โอเค อันนี้เราจะไปทอดเป็นไข่เค็ม เดี๋ยวเราที่เหลือเราจะเอาไปต้ม ไปกันค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมา โอเค จะลองทอดก่อนนะ เป็นไข่ดาวดาวกระทะเราน่ารักไหม อย่า โทรศัพท์แม่จะพัง เอาออก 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 เดี๋ยวเราก็จะต้ม เดี๋ยวเราก็จะต้มมันนะคะ เตามันก็จะใหญ่ๆ โอเค รอเดือดค่ะ ค่ะ คลิปนี้เสียงหายอีกแล้ว เราก็ต้องมาพากย์กันเหมือนเดิม ทนฟังเสียงไปก่อนนะคะ ตอนแรกเรากะว่าจะรอ 5 วันค่ะ แต่มีคนบอกเราว่า 3 วันก็พอแล้ว 3 วันไข่ก็เค็มแล้ว กินได้เหมือนกันจ้า เราก็เลยเอาออกมาเช็คก่อน 3 ฟองนะคะ มันก็จะมีรสเค็มหน่อยๆเนาะ มันก็ยังไม่เค็มมากเหมือนไข่เค็มที่เขาขายตามตลาด แต่มีรสเค็มแล้ว ไข่ข้างในก็เริ่มแข็งแล้ว ไข่แดงข้างในอะค่ะ เริ่มแข็ง มีความมันเค็มๆหน่อยๆ แต่ไข่แดงยังไม่เค็มเท่าไหร่ค่ะ แต่ไข่ขาวอะค่ะ เริ่มเค็มแล้ว งงไหมคะกับคำพูดก็งงเหมือนกัน เราก็มาเทสไข่ต้มก่อนนะคะ เมื่อกี้เทสไข่ดาวไปแล้วเนาะ ไข่ดาวก็มีความเค็มนิดนึงค่ะ ยังเค็มไม่มาก เราก็มาเจาะไข่ต้มกันจ้า ไข่ต้มสีก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันยังไม่เป็นนะคะ ปกติเขาบอกว่าสูตรนี้รอ 5 วัน แต่มีคนมาบอกเราว่า 3 วันก็กินได้แล้ว เราก็ลองมาเช็คดูค่ะ ไม่เป็นไร 3 ฟองก็ถือว่าเป็นไข่ต้มธรรมดาไป กินได้เหมือนกันค่ะ ใส่ซอสอร่อยเหมือนเดิม เนี่ยเราก็เทสก็ชิมกันไปนะคะ รออีก 5 วันค่ะ เราทำวันที่ 10 เนาะ ก็มาวันที่ 15 ก็จะเปิดอีกทีนึงค่ะ นี้เป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะคะ สำหรับสงกรานต์ปีนี้ปี 68 ค่ะ ขอให้ทุกคนติดตามคลิปเราด้วยเด้อ ติดตามคลิปเรา กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ดูคลิปเราจนจบค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สงกรานต์นี้ไม่ได้ไปไหนก็มานั่งดูคลิปเราได้เด้อ ดูย้อนหลังหลายๆ คลิปที่เราทำมาด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ